สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับข้อยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับช่องสาวสาละวันมื้อนี้สิมาเฮ็ดยำข้าวปุ้นคือเก่าเนาะ หรือว่าซั่วข้าวปุ้นบ้านเฮาเอิ้นสิไทยก็เอิ้นยำข้าวปุ้นนั่นเองเนาะมื้อนี้คิดอยากแล้วก็ท่านท่านผู้ช่วยอยากกินนำเนาะอยากกินยำข้าวปุ้นนัวๆซะเลยจัดให้นี่เดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยตอนนี้ก็ไปเบิ่งน้ำต้มอันมะขามเปียกก่อนเนาะต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวมันแห้งก่อนนี่คือข้าวปุ้นของเราขาวจั๊วะเลยเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยคือต้มน้ำมะขามเปียกเนาะนี่เพราะว่าบ่ได้คั่นเอาเนาะต้มเอาเราเฮ็ดน้ำซุปของมันนำนี่มะขามเปียกใส่สามหน่วยไปเลยให้ส้มๆหน่อยหนึ่งนี่โฟกัสอยู่บ่เดี๋ยวมันสุกแล้วก็สิมาพักให้เย็นแล้วก็สิไปยำกระปุ่นกันเลยเนาะนี่เนาะอันน้ำมะขามเปียกเฮาก็สุกไปที่เรียบร้อยนี่เฮาก็เอาอันหมูยอแช่ไว้กับน้ำร้อนเลยเนาะจะได้ลวกในตัวเลยเฮาก็สิเตรียมไว้ก็สิมาปรุงกันเลยตอนแรกเราก็ใส่พริกป่นลงไปเลยนี่ตามใจมักเนาะมักเผ็ดก็ใส่หลายๆถ้าบ่มักเผ็ดก็ใส่พอประมาณก็สีแบบกลางๆเนาะประมาณนี้พอกระปุ่นก็หลายอยู่จิกหนึ่งแล้วก็แป้งนัวเนาะน้อยหนึ่งส่วนน้ำตาลนี่บวงหนึ่งเนาะประมาณนี้น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาแดกเนาะเอาน้ำปลาแดกใส่บวงใหญ่หน่อยต้องนัวๆใส่น้ำปลาแดกหลายหน่อยหน่อยหนึ่งน้ำจองเข่งแล้วก็น้ำปลาเข่งจองเนาะน้ำปลาค่ะใส่ลงไปเลยอันนี้ก็บีบบักนาวเลยบักนาวของเราเพราะว่าบักขามเปียกก็ส้มประมาณหนึ่งแล้วมันก็ส้มหวานๆเนาะส่วนบักนาวมันให้ความส้มโดดลงไปนี่บักนาวก็ประมาณสามลูกเนาะแต่ว่าบักนาวนี่มันบ่ค่อยมีน้ำปานใดบ่ค่อยส้มดอกก็เลยใส่หลายแหน่สามลูกถ้าน้ำมะนาวมันหลายก็ประมาณสองลูกหรือว่าลูกหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันมีน้ำมะขามเปียกอยู่ก็สิบ่พาใส่เบิดเนาะย้านมันส้มโพดย้านกินบ่ได้ก็สิใส่สองหน่วยก่อนเนาะ แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากัน คนทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาลงน้ำมะขามเปียกกับหมูยองลงไปเลยเนาะ ชึบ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 นี่ ใส่ลงไปเลย เราก็มาคน หลังจากเราใส่ น้ำมะขามเปียกกับหมูยอแล้ว เราก็เอาลงต้นหอมกับผักถั่วเนาะ อันนี้ต้นหอมผักชีแหละ มีผักหอมเปรย์แล้วก็ ผักชีแล้วก็ ต้นหอมบัวเนาะ ส่วนในกระถินเอาไว้ใส่ทีหลัง ตอนใส่กระปุ้นแล้ว ถั่ว ใส่หลายๆก็ได้ แล้วแต่มักเนาะ ผู้ใดบ่มักก็ บ่ใส่ก็ได้เนาะ แต่ข้อยมักกินแบบผักหลายๆ แซ่บ เราก็ มาคนเข้ากันเลยค่ะ อืม ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วล่ะ เดี๋ยวสิมาชิมรสชาติเบิ่งก่อนเนาะ ถ้าพอดีก็ สิใส่ข้าวปุ้นเลย ถ้าบ่พอดีก็สิปรุงเพิ่มเนาะ แต่ก็ว่าน่าสิพอดีแล้วล่ะ ชิมเบิ่ง มะถั่ว ชิมเบิ่งกันเด้อจ้า อืม อืม เปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆ เปรี้ยว กับหวานโดดเนาะ นัว นัวน้ำปลาแดก แซ่บแน่นอน พอดีแล้ว แต่ก็สิบ่เผ็ดแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ สิเอาบักพริกเพิ่มหน่อยหนึ่ง เวลาเราใส่ข้าวปุ้นแล้วมันสิจาง ประมาณนี้ ก็น้ำปลาแดกใส่หน่อยหนึ่งเนาะ ก็ประมาณสองจองนะนะ รวมกันกับตัวเก่าพอดีเป็นสองจองเลย พอดีเลย อืม แล้วก็แล้วเราก็เอาข้าวปุ้นลงไปเลย อืม ข้าวปุ้นของเรา จีกก็ได้ ใส่ ผู้ใดบ่มักให้มันยาวๆก็ไปตัดได้เนาะ แต่ข้อยมักยาวๆจั่งซี้แหละ ดูดฟืดขึ้นกินแซ่บ นัว เห็นได้หลายสิเบิดเด้อสิบอก มักแรง ของมัก กิน กินยำนี่ได้หลายเนาะ คันว่ากินเป็นน้ำ เผ็ดน้ำขนมจีนน่ะสิกินได้บ่หลาย ถ้ายำน่ะสิกินได้หลายแซ่บ อืม เราใส่ข้าวปุ้นลงแล้ว เราก็มาคนเลยเลย คนให้มันเข้ากันเนาะ โอ้ย ชามมันน้อยโพดข้อยว่า มันก็สิคนยากแหน่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวข้าวปุ้นถูกน้ำเดี๋ยวก็ละลายแล้วก็คนง่ายแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปคนกันเด้อ นี่เนาะ ยำข้าวปุ้นเราก็ผสมกันที่เรียบร้อยเราก็มาใส่กระถินเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายโรยหน้าไปเลย นี่ แซ่บแน่นอน สูตรนี้สุดยอด บ้านๆแต่ก็แซ่บ งานไฮโซซั่น <laughs> ซิมเบิ่งจักบาทกันเด้อว่าสิเข้าเนื้อเข้าหนังบ่ แต่ว่านัวแน่นอนเนาะ ขออนุญาตใส่มือเนาะ จะได้อรรถรสการกิน ใส่บ่วงคือบ่คือเลย <laughs> อืม แซ่บ พอดีเลย ความส้มก็ถ้ามักผู้ใดมักส้มก็บีบไว้ บีบต่างหากได้เลย เพราะว่าก็สิเฮ็ดแบบกลางๆหั้นนะ สิบ่เฮ็ดรสจัดรสเปรี้ยว แซ่บ ขอชิมอีกบาทหนึ่ง มามามากินกันเลยบัดนี้ นี่บัดนี้เราก็สิมากินเนาะ ตักยั่วๆเลยนี่ ผักเน้นๆ จะเอาบักถั่วมากัดให้แม่จะมา
อืม นี่แหละ
นี่ ตักน้ำราด ว้าว ตาแซ่บตาแซ่บ คลาสสิก
หน้ามัน นี่แหละ
ใส่น้ำนัว กล้องกับ นี่เห็นอยู่บ่เนาะ เอาลงอีกจักหน่อย นี่เนาะ โต๊ะกินข้าวก็ง่ายดี <laughs> นี่เนาะ แล้วแซ่บบ่ สี สีในนี่มันก็สิบ่เข้มเนาะ แต่ข้างนอกมันเข้มอยู่ บักพริกก็ แต่สีในกล่องมันสีขาว <laughs> กล่องมันหย่องหนาเกิน ขาวเป็นเลน <laughs> แต่ว่าข้างนอกนี่ สีน่ากินเนาะ แซ่บ อืม แซ่บแฮง แซ่บบ่ข้างหลังอ่ะ หึล้างกล่องนะแซ่บบ่
แซ่บ
โอเค กินไปกินมาเบิด เมื่อ เว้ย เดี๋ยว หมดผัก เหลือแต่น้ำ แซ่บ หมดแล้วค่ะ แต่ในกระซ้ำยังบ่เบิดดอกไว้กินตอนดึก <laughs> แม่ <laughs> แซ่บเนาะกินจนเบิด โอเคเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้อย ทีนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี